กันวันนี้ไปไหนกัน
ไปปักกิ่งค่ะ ขึ้นเครื่องบินกันแล้วนะ
ไหนเครื่องบินของเราคะ จะได้ เรามาถึงสนามบินที่ปักกิ่งแล้วนะ เด็กๆ เป็นไงอากาศ
ร้อนมาก
ร้อนมากไม่เย็นเลย เดี๋ยวเราไปดูนะว่าข้างนอกมันจะเย็นหรือเปล่า ถึงแล้วตรงตรวจคนเข้าเมืองคนเยอะมากวันนี้ เราต้องขึ้นรถไปรับกระเป๋า ถึงแล้วนะคะ เรากำลังจะไปที่โรงแรมเรา แล้วก็ป้าจองรถมา
นั่งรถมาชั่วโมงกว่าๆก็ถึงโรงแรมของเรานะ วันนี้เราจะพักกันอยู่ใน Universal เลย เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
ตุลาเป็นเดือนแห่งฮาโลวีนค่ะ
Kids Club ของเขาทำเป็นธีมโรงหนัง น่ารักเลยนะ แล้วเราก็กำลังจะเดินขึ้นห้องของเราเนาะ
ไปดูห้องกันนะ
เนี่ยผ้าเช็ดตัวมินเนี่ยน
โอ้ มีทีวีน่ารัก อืม
มีตู้บัตเตอร์ไฟด้วย
แป๊บหนึ่ง
Complimentary ของเขาก็น่ารักมากๆ เข้าธีมสุดๆอ่ะมินเนี่ยน
แต่ด้านเดี๋ยว search เอา
มินเนี่ยสอง
อุ้ยเมนายมีชุดมินเนี่ยนด้วย
ชุดเด็กของคน
เป็นในห้องนะคะธีมมินเนี่ยนนะ นี่
คือผ้าเช็ดตัว
อ่า happy ไหมเฟิร์น คืนนี้นอนยังไงเนี่ย ไหมเฟิร์น ลงไปหาข้าวกินกันนะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศหน้าโรงแรม ที่ Universal อร่อยไหม
ซื้อมาแล้วอร่อยใจกินรัวๆ
อร่อยใช่ป่ะ
ใช่นะคนเลือกเก่งนะ
ไป อร่อยไหม
อร่อยมากซื้อเลยนะถึงมันจะแพงแต่มันอร่อย
ถึงจะแพงแต่อร่อย
ซื้อมาจนใจได้กิน
ใช่นี่ไม่ใช่คนจ่ายนี่
พรุ่งนี้ไปเที่ยวกันนะวันนี้ไปนอนก่อน